จะไปตามที่คุณสั่งผมก็ได้
ดี
วันนี้มึงมียศมากกว่ากูมึงสั่งกูได้ไม่เป็นไร
อันน่ะ
ให้ยกทัพใช่ไหม
พูดอะไรเนี่ย
ถึงยกทัพเลย
เอาไง
ยกทัพฉบับเรา
อ่ะ
ทุ่งเล
ทหาร ยกทัพ ตัดศึกหงสาวดี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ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 นมพ่อเดี๋ยวพอพอ
สิวะอะไรวะ
โอ้ย
อะไร
มันล่อนเป็นพรเทพอยู่ได้
ก็ยกทัพไงน้องเบลเอาอะไรเนี่ย
ยกทัพก็ไปไวๆมัวแต่ลำนี้เพื่อนผมโดนกระทืบใจห่าเลย
เอ้านั่นมาแล้วแต่เพื่อนของคุณคุณให้ผมยกทัพผมก็ต้องยกทัพกองทัพคนอื่นยกยังไงไม่รู้แต่กองทัพที่นี่ผมต้องรำยกทัพกับน้องเบล
อ่ะ
นี่มีเล่นเสียงด้วย
ผมลูกศิษย์ใครนี่ดูผมด้วยอาผม
ไหน
อามนรักสอนผม
เหรอ
เรื่องรำนี่ผมแกะมาเป๊ะ
อ่าได้ได้ได้จะรำงี้ใช่ไหม
ผมแกะช่วงบนแต่ช่วงขาไม่ได้แกะ
เดี๋ยววันนี้เจอกัน
ทำไม
ตอนแรกกะจะปณีประนอมเดี๋ยวเจอกัน
วันนี้เล่นธรรมดาผมบอกเล่นธรรมดา
ฮะ ไม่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 
จะเอายังไง
ไอ้เรามาเลย
ก็ยกทัพไง
เดี๋ยวไปรอ
ทงเล
เดี๋ยวเจอกัน ไม่มีอะไรหรอกพวกเขากวนส้นตีนเราอยู่
ไปไปไป ลงหน้า ไปเลยไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอ
ไปเลย
อย่ามาล็อก
เดี๋ยวพวกกูตามไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงโยกไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวให้มันออกอินบุรีไปก่อนเราค่อยไป
หาวิถีทางที่ ไปให้ช้าที่สุดนะครับ
ช้าๆไม่ต้องรีบเพื่อน
ชมการไล่ลำมันไปแล้ว จากพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
เฮ้ย
เออ
วาวกังวานครับ
ว้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ไทยที่ไหนล่ะ
ประกาศถ้ากูจะขายยำเลย
ว้าว
ไปไปเพื่อนค่อยๆไปไม่ต้องรีบลอยหน้าเยอะๆ โอ้โห ไปรับรางวัลยังต้องลำ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งนะ กำลังยกทัพอยู่นะ
เฮ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ทัพกูรับรางวัลอยู่ ไปกันก่อนเลย
ไอ้หนูผู้หญิงรออยู่ที่ปั๊มลูก
รีบไปเลยครับ
เอาเฮ้
โอ้ เฮ้โอ้เฮ้
ย้อนกลับมาทางด้านราชบุตร สิงหราชราเชน แห่งหงสาวดี เอา เฮ้
โอ้ เฮ้โอ้เฮ้โอ้เฮ้
พระองค์ ระวังตัวด้วยพี่ค่ะ
ไอ้พวกผู้กาม
เราสิงหราชราเชน ขอเปิดประเด็นร้องท้า คนไหนดอ ไอ้โดรธา จึงเอ่ยวาจาทักถามใครวะ ข้าพเจ้านรธา เป็นผู้กล้า นำทัพนี่หรือนรธา แนวหน้า สุดจะนับ มากันครับ สนาม เราคือนักรบ ตัวแก่นเราก็ ตัวแทน ของกามเฉลยศักดิ์แห่งตองอูนามนรธา เขาว่าฝีมือไม่เบาอยากรู้นะมึงจะแน่สักแค่ไหนวะถ้าอยากตายก็เข้ามาจัดการมันฆ่ามัน
ไปเพื่อนกู
อ้าวเอ้
โอ้ย
ระวังด้วย
เฮ้ยมันมีปืนใหญ่มาด้วย นรธา
โอ้โห ยังลอยหน้าลอยตาอยู่นี่เลยครับ เฮ้ย อาเบลงง เฮ้ย เฮ้ย
รีบยกทัพเถอะเพื่อน
โอ้โหเป็นไงครับ มันคือแผนการของ
เฮ้ย
มนทยา จะกลั่นแกล้งแม่ทัพนรธา ดูสิครับโอ้โหเป็นไง นี่เขาไปไหนตอนไหนกันแล้ว อ้าว
เฮ้
เย้ อ้าวเอ้ กองทัพของหงสาคราวนี้ไม่สามารถต้านทัพของ พุกามได้เนื่องด้วยแม่ทัพนำจะจากตองอูนั่นคือ
เฮ้ย
นรธา เอ้ทหารฆ่ามัน นรธาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ปิดประตูเฮ้ยออกไป
พวกหงสามันถอยทัพกลับไปแล้ว
นี่ มึงเก็บไปนะแล้วกลับไปยิงเมืองเราเลย มึงเอามาใหม่เนี่ย
ยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้สักลูก
เอามาขู่พวกมันไว้ก่อน
โอ้
สาธุกูขอให้ทวนตีโดนจมูกใหม่ด้วย
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
ข้าตั้งใจมาลบทำไมข้าไม่เจอศัตรูแล้ว
มันจะมีพวกศัตรูได้ถอยกลับเมืองไปเรียบร้อยแล้ว
มันถอยกลับไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วข้ายังไม่ได้ปักดาบเลย
ไม่แน่ยกขาหลัง ไอ้ห่าลิเกที่ไหนวะ
คืนนี้ดีนะมีรับเชิญอาจารย์จากกรมศิลป์มาด้วย
เขาคือใครเนี่ย
ไม่ได้นึกชื่อสิ
ไอ้คู่ คู่แข่งกับปกรณ์
เขาคือ
ปะแก่
ไม่ใช่
ไปกูสองคนไปทำหน้ามาแล้วด้วย มึงอย่าเหยียดหยามให้มากนัก
ไอ้นั่นเขานึกยังไงทำหน้าทรงโชเล่อร่อย
เฮ้ยเขาเป็นคู่แข่งกับปกรณ์กันนะเนี่ย
ใครอ่ะ
สองคนเนี้ยเขาคู่แข่งกับปกรณ์
เขาคือใคร
ปกิจออกแล้ว
เฮ้ย จะบ้าหรืออะไร โธ่
เออเต้นสวยจะได้เต้นแน่นอน
มึงอย่านะมึงอย่าเคิร์ฟนะ
ไม่ชอบ
เออ
ตอนนี้ เรามีชัยชนะ
มีความสุข
เหนือหงสาวดี
อืม
ฉันนรธา ได้เป็นผู้มีพระคุณต่อไปนี้ผู้กลางประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกคอยดูนะเพื่อน
เดี๋ยวจมูกกูเนี่ยควงจัง
ฉันจะนำชัยชนะในครั้งนี้ เอาชัยชนะในครั้งนี้กลับไปปราบพยศอีราวดีให้ได้
ได้เลยเพื่อนแล้วเจอกัน
เอาเว้ย กลับไป
เดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
จะไปไหน
เดี๋ยวจะรีบไปไหนแล้ว
ก็เสร็จศึกแล้วน้องเบล
จะไปไหน
จะซึกอะไรอ่ะ
กลับแล้ว
เสร็จศึกผมก็ต้องกลับ
ไหน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
เขามอบให้ผมเป็นผู้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นทุกคนฟังใครเดินมากูให้เดินกลับใครขี่ม้ามาขี่ม้ากลับขี่ช้างมาขี่ช้างกลับมึงลำมามึงต้องรับกลับ
ทำไม เฮ้ย จะมาให้ลำกงลำกลับอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ลำกลับมันไม่ใช่หน้าที่ของพี่น้องเบล
แล้วมันหน้าที่ของใครน้องเอส
มันก็หน้าที่ของน้องตัวไง
อันนั้นมันลำจับกลับ
ผมเป็นแต่แย่ไข่มดแดงพี่
แย่ไข่มดแดง
มันเป็นการรันนานๆมันไม่เคยเห็นหรอก
เฮ้ย ไอ้ห่าถ้ามันไม่พูดกูนึกไม่ได้เลยเนี่ย
ว่า
อ๋อมึงลำแย่ไข่มดแดงเป็นเหรอ ได้ เพราะฉะนั้นมึงต้องลำกลับลำตามกู
มึงก็ยังรันกูบอกกูรำกลับไม่เป็นมึงบ้าปะวะ
เอาได้ต้อง ลำไข่มดแดงเจอกู
กูบอกว่าอย่าเอาเอาเอา
ไข่มดแดง เดี๋ยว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 มึงเรียนมาที่ไหนไข่มดแดงเนี่ย
อันนั้นน้ำตามดแดง
ตุ้ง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 ตะดุงตะดุงไข่มดแดง
มึงจะให้กูรำอะไรวะเนี่ย
แย่แย่แย่ ว่าทำไมเด้าแปลกๆอ่ะ
สงบเสงี่ยมหน่อย
อ๋อไม่เออกระเริก
ปกติ ไม่เออกระเลิกปกติมันต้องไปข้างหน้าอันนี้เขาเรียกว่าเด้าเก็บ เราเก็บ
มึงเนี่ยจริงๆกูก็บอกว่ากูกูไม่ค่อยจะเป็น
ก็ตอนแรกจะเซิงแล้วมึงพูดไข่มดแดงนึกออกพอดีเลย
แต่ถ้ากูไม่ทำตามอ่ะ
จะตีน้องปูดเลย แล้วจริงๆด้วยวันนี้ไม่ยอมด้วย
มึงเป็นผู้บังคับบัญชากูมึงสั่งอะไรกูก็ได้
อีกรอบไหม
กูขอดูอีกที
ต้องอีกรอบหน้าต้องเหมือนด้วยหน้า
อันนี้มดแดงเข้าตานะครับ แล้วทำไมเขาแลบลิ้นอ่ะ
เต๋าเดาเก็บยากอ่ะ มันต้องทำอ่ะเออมันเออกระเลิงไม่ได้
เอออย่าเออกระเลิงมาก
ไม่ลื่นเริงมาก
เออ
หน้าห้ามลื่นเริงด้วยเอาหน้าแบบว่าจะเอามดแดงแบบ
จะเอา
ผมเล่นได้อยู่แล้วน้องเบล
จะเอามดแดงนะไหนลองทำหน่อย ไม่ได้ไปติดหล่อซะแล้วอะ
ให้ทำไง
ไหนบ้านลองดิเอออย่างนี้แหละ ทำได้อย่างนี้เลย
มันยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ห่าหน้ามันได้อยู่อะ อย่างเงี้ย ไม่ที่แลบลิ้นที่เอาลิ้นออกมา จะเอามดแดงไงอยากกินไงพ่อกับแม่กำลังรอกินมดแดงอยู่ ลิ้นลิ้น เออ
ลิ้นกูมันไม่เลยฟันหรอกฟันกูเหยิน เอากูทำก็ได้เบลมา
ไปดนตรีพร้อม แย่ไข่มดแดงครับ
มดแดงเข้าตาอยู่มดแดงเข้าตา
มดแดงเข้าตา
ซอย
มันเก็บไม่พอพี่
นี่แหละเขาเรียกแบบไม่เออกระเลิก
ลำไข่มดแดงกลับเมือง
มึงก็นำเลย
ไม่เอากูตามหลังคนเนี้ย
ไป
หน้าด้วยหน้า หน้าด้วย ไปแล้วครับ ฮ่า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 สุดยอดไปเรื่อยๆ
พระเอกอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย ไปกับเพื่อน